ก็เมื่อกี้แวะเติมน้ำมันไปหน่อยนะครับ เพราะว่า ส่วนมาก GPS จะพาวิ่งสายเล็กก็เติมบางจากที่เป็นบางจากของสหกรณ์นะครับ ก็ วิ่งสายด้านใน นี่อีก12กิโล42กิโลสายด้านนี้นะ ไม่น้อยนะ42กิโลเนี่ยโอ้ไม่รู้ออกซ้ายออกขวาไงผมเลย คิดถูกแล้วที่เจอปั๊มน้ำมันแล้วก็เติมต่อว่าวิ่งเข้า วิ่งตาม GPS จะมีปัญหาคือบางทีไม่ได้เจอปั๊มที่เรา ใช้อะไรอยู่ผมใช้ PT กับ บางจากมันบางจากย่อยสหกรณ์มันมีบางจากย่อยก็จัดซะก่อนครับ ก็เติมไปครึ่งถังนะฮะหมดประมาณเกือบครึ่งถังพอดี เฉลี่ยครึ่งถังก็เติมครั้งหนึ่ง อ่างเก็บน้ำห้วยสมง <laughs> ผมไม่ได้ไปอ่างเก็บน้ำนะมันไปทางที่ GPS เขาพาไป วิ่งมาเนี่ยเจอฝนเจอ แดดเจอฝนเจอแดดแต่มันจะมีฝนตกอยู่เรื่อยๆข้างหลังโน่นกำลังฝนฟ้าคะนองกระจายเลยท่านเห็นนั่น มืดเลย นั้นผมผ่านมาแล้วนะถ้าผมนั่นผมเจอมันแน่ๆเลย <laughs> แต่แถวนี้สระแก้วติดเขตภาคกลาง ฝั่งอำเภอเมืองนี่อยู่ในเขตอำเภอเมืองสระแก้วครับ ห่างจากตัวของ เขาเขียนก็ประมาณ20กิโลนะครับแต่นี่มันวิ่งทางสายใน ผมวิ่งน่าจะไปตัดออกฝั่งที่ไป อุทยานทับลานแน่นะแต่ผมไม่รู้ว่ามันติดเขตของอะไรทับลานเนี่ย ติดสระแก้วหรือเปล่าติดสระแก้วโซนอำเภอไหนหรือเปล่าแต่ตรงเนี้ย ป่ายูคาป่ายูคา เขียวอุ่มเลยฮะยูคา เขียวเมื่อกี้ก็ว่าจะเติมน้ำมันก๊อกน้ำที่อยู่มันอยู่ในเขตที่ มันเติมไม่ได้ เดี๋ยวหาปั๊มของ ที่เติมน้ำได้เป็นก๊อกน้ำจับน้ำใส่ในตัวถังจะได้พิสูจน์ว่าน้ำซึมไม่ซึม หลังคาเนี่ยตอนนี้ <laughs> ไม่น่าผมคิดว่าไม่น่าจะซึมตอนเราวิ่งอยู่ ถ้าฝนตกอยู่นอนกลางคืนนะเดี๋ยวคืนนี้ถ้าฝนตกนะจะพิสูจน์รู้ มันจะหยดใส่หัวผมอีกไหม แต่ผมมั่นใจว่า รอยเดิมที่อุดไปอ่ะ <laughs> ไม่ได้พูดว่ามั่นใจว่าไม่หยดนะเพราะไม่รู้อย่างกี่รอยแต่รอยเดิมที่อุดไปอ่ะผมมั่นใจว่าเหนียวเหนียวเดียวดีครับยี่ห้อนี้ ไม่รู้ว่าแต่ละจังหวัดมียี่ห้อนี้ไหมเดี๋ยวไปดู ยี่ห้อสีซิงเหนียวครับเหนียวหนึบดีเลยพอแห้งไวด้วยไม่เป็นกรด โอเค โอ้ทางชุ่มชื่นเหลือเกินครับเนี่ย สองข้างทางไม่ป่าละเมาะที่เขียวๆนะ ไม่ใช่ ป่าละเมาะจริงเนี่ยข้างหลังอ่ะมันเป็นสวนนะครับท่าน ฝั่งนี้ถ้าวันเนี่ยติดเลยก็ เป็นป่ายูคาเลยนะหลังสวนก็เป็นป่ายูคา ขับสบายไหมโอ้กลางวันโล่งโปร่งสบายเยอะ ถามทำความเร็วได้ไหมได้เลยฮะแต่ผมก็ขับอยู่ในเนี่ยระยะทางอยู่ ระดับ80ครับโดยประมาณสบายสบายใจสบายตัวด้วย บังคับง่าย ทางมีโยกคลอนบ้างดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ส่วนมากจะดีจำ ฝนตกตอนนี้ผมเหลืออีกประมาณสัก50 กิโลนะครับ ขึ้นไป ผาเก็บตะวันที่อยู่อุทยานทับลาน เดี๋ยวต้องซื้อเสบียงฮะเพราะว่า วิ่งพ้นมาเรื่อยๆพ้นเรื่อยๆเดี๋ยวไม่ได้กินละ เพราะทางนะวิ่งพ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หมด <laughs> ไม่ได้กินจริงๆร้านบางร้านแถวนี้ก็ปิดเดี๋ยวต้องหาร้านซื้อของกินเลย ได้ไม่ได้คือ อดแน่ๆท่านผมไปเรื่อยๆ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 เนี่ยผมอดแน่ๆเลยเดี๋ยวซื้ออาหารตามสั่งดีกว่า เดี๋ยวแวะสั่งของกินที่กินได้ดีกว่า อะไรตามสั่งกินได้ก็แวะก่อนเติมซื้อเสบียงก่อนฮะเพราะว่าเดี๋ยว ขึ้นไปจริงๆงานจะเข้าผมมา จึงจะหาข้างบนไม่ได้หรอกพอถึงเวลานี่ตอนนี้ก็ผมออกจากบุรีรัมย์ วิ่งผ่านสระแก้วนี่กำลังจะเข้าไป แถวนี้เรียกอะไรครับผม
ทุ่งโพครับไปนี่ก็วังเขียวโคราช
ทุ่งโพ วังน้ำเขียวโคราชเข้าอำเภอวังน้ำเขียว
ครับ ก็อีกนิด
ทับลานอุทยานทับลานนี้เขาอยู่ในวังน้ำเขียวครับ
ใช่ใช่ อุทยานก่อน
เขาอยู่ในเขตอำเภอ
อยู่อำเภอนาดี
นาดีอ๋อ
อำเภอนาดีครับ
ก็ยังไม่ถึงวังน้ำเขียว
ไปหน่อยด้วย ยังไปถึงหน่อยนึงก็อุโมงค์พออุโมงค์ก็เป็นทับลานทับลานหรือว่าน้ำเขียว
อ๋อครับผมต้นครับ อยู่อำเภอนาดีนะผมสั่งต้มยำปลาช่อน กับ ผัดชาปลาบึก <laughs> น่าจะถูกใจตัวเองแล้วนะผมอยากกินปลาเลยอยู่โอเคผมซื้อกับข้าวแล้วนะเดี๋ยวเอากับข้าวขึ้นรถแล้วก็ เดี๋ยวเติมน้ำเดี๋ยวมาหิ้วทีเดียว นะครับ เดี๋ยวเติมน้ำข้างหลังตรงนี้นะจะตั้งกล้องถ่ายเพราะว่ามันมีก๊อกน้ำอยู่แล้วก็ผมพอดีเลยเดี๋ยวผมมาเติมน้ำ ไม่ได้เต็มถัง จะได้ไม่ต้องเที่ยววิ่งหาอยู่ มันจะรั่วจริงไหม ผมก็ไม่รู้หรอก <laughs> ผมว่าอาจจะรั่วหรือไม่รั่ว แต่ที่ผ่านมานี่คือยังไม่รู้เลยต้องไปจับน้ำด้านในแต่ไม่ได้จับเลยฮะแต่ผมคาดการณ์ว่าน่าจะไม่ซึมละ นะถ้าอย่าแนวใหม่น่าจะไม่ซึม ถ้าเกิดมันพองใหม่เอาว่ากันอีกทีครับ ถึงด้านหลังด้านล่างเนี่ยเดี๋ยวรู้เหมือนกัน ตอนนี้กำลังเติมน้ำเข้าไป เดี๋ยวพอน้ำเต็มถังมันก็จะออกมานะฮะแล้วก็ เราจะรู้ว่ามันหยดไม่หยดต้องไปเวลาไปจอดอะ ไปจอดปุ๊บมันฝาเนี่ยมันจะมีน้ำซึมออกมาทีละนิด นานๆทีทักหยดหนึ่งแต่ถ้าไม่ซึมต่อตรงนั้น เพราะที่ดูอะคือตรงฝามันซึมแน่นอนแต่ถ้าไม่รู้ว่ามันซึมไม่ซึม เสียค่าบริการบางทีก็ที่ปั๊มถ้ามีที่นะ ผมก็วิ่งมาหลายๆปั๊มบางปั๊มก็คือที่ มันจอดน้ำบางทีลำบาก เลยต้องหาร้านถ้าร้านไหนปั๊บจับเติมได้ง่ายกว่า น้ำกรองนะครับเดี๋ยวมันรอมันล้นครับพอมันล้นก็ใช้ได้การซึมเนี่ยไม่น่า ถ้าซึมที่ขวาที่เดิมน่าจะหยุดแล้ว ถ้าดูนะ ซิลิโคนตัวนี้ก็ใช้ได้ผมว่าสักปีสบายๆเนี่ยฮะ <laughs> ผมโป๊ะอย่างนี้เลยเพื่อน นะหนึบเลยตัวนี้เหนียวหนึบมากแต่นั่นแหละเราไม่รู้ว่ามันจะ ได้นานไหม แต่จากเห็นนะถ้าเกิดว่ามันรั่วปุ๊บมันจะซึมตรงนี้เทียนชัดๆนะครับแต่ตอนนี้ไม่ เดี๋ยวรอมันล้นปากถัง เดี๋ยวขึ้นไป อะไรอ่ะ ขึ้นไป ที่ จุดมุ่งหมาย เดี๋ยวตั้งจีไว้นะนี่วิ่งวนขึ้นทับลานนะพจะผ่านอุโมงค์โน่นนี่นั่น อยากวิ่งอยู่ที่ทางไม่เคยผ่านเราต้องไปดู แล้วขึ้นผาเก็บตะวันเพื่อพรุ่งนี้จะได้เก็บตะวัน เต็มแล้ว น้ำล้นแล้วครับ ถ้าล้นอย่างนี้หมายความว่าเต็ม ก็นี่ผมกำลังมุ่งหน้าสู่อุทยานทับลาน แล้วก็จะขึ้นผาเก็บตะวัน เดี๋ยวดูก่อนนะครับเวลาจะทันไหมถ้าที่ตั้งเป้าไว้ผาเก็บตะวันนะมันจะใช้เวลาอยู่ประมาณบ่ายสี่ ถ้าบ่าย 4 โมง เขา ให้เราเข้าก็นะ นอนที่นั่นครับผมว่าอุทยานบางทีก็เห็นว่าบางถ้าเกินเวลาเขาก็ไม่ให้เข้าอะไรประมาณนั้น ทับลานเนี่ยอยู่ในเขตของตำบลนาดีหรือเปล่าพี่ก็บอกตำบลนาดีอ้าวอุโมงค์ครับผม อุโมงค์นี้เลย ที่อยากเห็น <laughs> ไม่ได้จอดถ่ายกว่านั้นเดี๋ยววันนี้ พรุ่งนี้ถ้าเกิดว่าผมย้อนกลับไปทางปาจีน ผมจะจอดถ่าย ไม่นั่นเลยนะสายตาปรับไม่ได้เนี่ยอ๋อดีว่ามันช่วงกลางเนี่ยเขา เรียกไงอ่ะ ก็ปรับแสงอ๋อนิดนึงเองครับผม ไม่ได้มากผมนึกว่าเยอะนะ ช่วงหนึ่งก็ประมาณสักกี่เม็ดไม่รู้สินะไม่ว่ากัน มีไฟ เดี๋ยว พรุ่งนี้ขากลับจะถ่ายขอบอุโมงค์แถวๆที่สวยๆนี่เนี่ยไอ้ไฟควายไม่ใช่ควายดิกระทิง กระทิงครับผม รูปกระทิงเดี๋ยวพรุ่งนี้มาถ่ายนะจ๊ะ <laughs> ถ้าลงและผ่านกลับออกทางนี้พรุ่งนี้มาถ่ายพรุ่งนี้มาถ่าย สวยดีครับสวยดีแต่วันนี้ผมต้องเข้าอุทยานก่อน เหตุผลคือ ต้องเข้าไปถึงก่อนเวลา นะเดี๋ยวผมมาซื้อเสบียงแล้วเติมน้ำแล้วเดี๋ยวกลัวเข้าพื้นที่ไม่ได้ พอ40 นาทีก็พอดีครับ4 โมง อุทยานส่วนมากจะปิด4 โมงครึ่ง นะห้ามเข้า ทำเวลานิดนึงน่าได้ถ่ายอุโมงค์นิดนึงตอนลอดอุโมงค์ทางขึ้นช่วงนี้นี่ถ้าเห็นเป็นทางเนี่ยฮะทางคดเคี้ยวคดเคี้ยวประมาณ4 กิโลที่เป็นทางขึ้นเนินนะครับผมขึ้นเนินตรงช่วง จากทางลาบแล้วก็ขึ้นเขา อุทยานทับลานเนี่ย ทางขึ้นเนินประมาณ4 กิโล หมายความว่าทางลงเนินก็4 กิโล มีร่องรอยของรถที่มี อะไรหลายๆอย่างนะครับผม เนี่ยรถบรรทุกหนักก็ลำบากนิดนึง ส่วนมากบรรทุกหนักเขาจะวิ่งเลนซ้ายสุดกับเลนที่2นะคอยรถ วิ่งรถเร็วที่วิ่งเลนที่3ได้อะไรเงี้ย มี3เลนทางขึ้นโดยประมาณก็4 กิโลโดยหลักของมันนะครับ แล้วก็ทางลงก็น่าจะ4 กิโลโดยหลักของมันเหมือนกัน อ๋อนี่เป็นทางลอดนะ ทางลอดของ ทางกลับรถทางลอดเลยประมาณนั้นมีอยู่ สำหรับรถ4 ล้อผมดูไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ความเร็วจำกัดไว้ที่90นะฮะหลักๆ สวยงามขับด้วยความระมัดระวัง แต่สวยงามถามผมสวยงามไหมสายท่องเที่ยวชอบก็แบบนี้ แต่ผมว่าชอบ เพราะทางค่อนข้างวิ่งสบาย แต่ขาขึ้นนะเมื่อกี้3 เลนนะสบายๆเลย ขาลงเหลือ2 เลน ฝั่งโน้นขาขึ้นเขามาไม่รู้กี่เลน ลงมานิดนึงก็ขึ้นอีกแล้วนะเป็นเนินนะเส้นหนึ่งมันน่าจะมี
เบี่ยงขวาเล็กน้อยเพื่อวิ่งบนถนนกบินทร์บุรี ถนนกบินทร์บุรีปักธงชัย
อ๋อมีทางเบี่ยงออกไปทางเขาใหญ่ด้วย โน่นฝั่งโน้นนะฮะเห็น ตามนี้นะ
ขับต่อไปบนเอเชียนไฮเวย์ 19 อีก 5 กิโลเมตร
ทำเป็นทางข้ามอย่างนี้ดีเหมือนกันนะข้างบน โล่งๆรถยนต์ข้ามได้เลย ไม่ต้องเจ้าตัดกันอยู่ นะจุดกลับรถ
กลับรถ
ขับรถกลับรถ จุดกลับรถ เหลืออีก14 กิโลครับ 4 โมงน่าจะทันครับผมเพราะว่าอุทยานยังปิด 4:30 อ่ะ
อีก600 เมตรเลี้ยวซ้าย
ตัวของ อะไร กลิ่นต้มยำโคงเคลงไม่รู้แตกว่า ผาเก็บตะวัน13 กิโลครับผม ผมได้กลิ่นต้มยำ เรือท่าน มีหมด นี่ตลาด ก่อนเข้ามาเนี่ยเห็นไหมผมไม่รู้ไง แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม แต่ถ้าใครเข้ามาเนี่ยมีผลไม้ผลหมากรากไม้ นะครับซื้อเข้าไปทานได้แต่ผมพอแล้วครับมีกลับแล้ว เดี๋ยวก็เหลือแต่ เนี่ยฮะ อาหารของฝากกาแฟ อาหารเยอะแยะนะครับ13 กิโลครับผม มีบ้านคนมีสวนมี เหมือนกับรีสอร์ทหรือ โฮมสเตย์อยู่นะ ไปผาเก็บตะวันครับเนี่ยอุทยานแห่งชาติทับลาน ไม่ไกลแล้วนะฮะประมาณ1 กิโล ผมไม่เจอรถที่วิ่งสวนทางสักคันเลย
อีก 300 เมตรเลี้ยวขวา
แล้วก็ไม่เจอ อะไรอ่ะ อ๋อเนี่ยเจอมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง เจอมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง อ๋อมอเตอร์ไซค์ยางแบน หน่วยพิทักษ์เขาอยู่ในหน่วยพิทักษ์อุทยานนะครับเนี่ย ต้องเช็คก่อน
เลี้ยวขวา
จึ๊บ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  อย่าเพิ่งเลี้ยวขวาก่อนที่เขาปิดหรือยังไม่รู้เดี๋ยวผมเช็คก่อน ยัง
อุทยานปิดปรับปรุงครับ
ปิดปรับปรุงอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อ จะเปิดอีกเมื่อไหร่ยังไงฮะ
สิ้นเดือนครับ
สิ้นเดือนนี้เขาปิดมานานยังครับเนี่ย
ปิดมา2 เดือนประกาศปิด3 เดือนเลยอีกเดือนหนึ่งถึงสิ้นเดือน
อ๋อผมไม่ ได้ดูเลย
ครับ
<laughs> โอเคครับผม
ครับ
นี่คือแล้วตัวอุทยานนี่อยู่ที่ไหนครับตัวอุทยานทับลาน
ที่ทำการใหญ่อยู่ด้านล่างอำเภอนาดีครับ
อยู่ด้านล่างโน้น
หน้าปั๊มปตท
ไอ้นี่คือเป็นจุดที่จะต้องไปผานี้
อันนี้คือเป็นหน่วยพิทักษ์
แล้วก็มันเป็นไปทางไปผานี้
ผาเก็บตะวันครับ
ปิดมา2 เดือนแล้ว
ปิดมา2 เดือนแล้วครับนี่เข้าเดือนที่3ประกาศปิด3
อ๋อ
เดือนปรับปรุง3 เดือนฮะ
อ่าฮะ แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าก็น่าจะเปิด ปกติหรือเปล่า
ดูสถานการณ์น้ำก่อนครับเพราะว่าตอนนี้น้ำมันแห้ง
อ๋อ
ครับ ปกติก็ กำหนดกันสิ้นเดือนนี้แหละครับ
โอเค ได้
ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงก็จะเขาจะแจ้งทางเพจก็ดูในเพจอุทยานทับลานแล้ว
อ๋อ ผมไม่ได้ดูเพจอะไรผมเที่ยวไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
แต่ ไปอีกที่ถ้าเข้าไม่ได้ก็ไปหาอีกที่อะไรประมาณนั้น
ครับ
โอเคขอบคุณมากตามเวลาของเขาปกติเขาให้เข้าก่อนกี่โมง ที่นี่ถ้าตอนเปิดปกติฮะ
เข้า เปิดปกตินะครับ เข้ากัน2 โมง
ตอน
ตอนเช้า
เช้า
ครับ
ปิด
ปิดเข้า6 โมง
เข้า6 โมงเย็น
ออกไม่เกิน1 ทุ่มเพราะว่าตอนดูตะวันตกดินเสร็จแล้วเรือกว่าก็จะออกประมาณ1 ทุ่ม
อ๋อแต่เขาไม่พักค้างแรม
ครับ มีที่พักค้างแรม
อ๋อถ้าพักใครที่พักค้างแรมก็แจ้งว่าพักค้างแรม
ครับเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ขายค่าธรรมเนียมกันไปแล้วมีเจ้าหน้าที่ไปดูแลความปลอดภัยด้านใน
โอเคครับผม
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
เขาปิดปรับปรุงอยู่ <laughs> เดือนหน้าก็เปิด ก็ว่าทำไมไม่มีคนเลยนะเพราะว่าเขาต้องดูในเพจอะไรต่างๆเนี้ย โอเคเดี๋ยวไปหาที่พัก ตรงอื่นนะฮะ ผมก็ ไม่ได้ดูเพจดูอะไรกับเขา เช็คไอ้นี้ก่อน แกงก่อน ก็แกงยังอยู่ดี <laughs> แกงไม่ได้แตกหาที่นอนแล้วครับ <laughs> นอนข้างทาง นะ นอนข้างทางเดี๋ยวไปสำรวจตรงนี้อะไรอะเบญจมาศบานในม่านหมอก ผมไม่รู้หรอกมันจะบานไม่บาน <laughs> คือตรงนี้เป็นที่จอดรถแล้วก็เป็นเอเรียกว้างๆสวยไหมล่ะสวย ถ้าท่านให้สวยก็สวยแล้วท่าน ผมจะเดินสำรวจหน่อยอ๋อมีดอกอันนี้อยู่จริง มันก็เปิดไว้เมื่อก่อนนะในวังน้ำเขียว นะตอนนี้มันอาจจะทรุดโทรมไปแล้ว <coughs> น่าจะเป็นของอบตอบจแล้วผมนอนที่นี่นะคืนนี้ เดี๋ยวผมไปสำรวจพื้นที่ก่อน ล็อกรถไว้ฝนตกเขาเนี่ย เละเทะเลยทางเดินเดี๋ยวเดินทางดีๆหน่อย ขี้เกียจไปไหนต่อแล้วอันจริง ไม่มีเหตุผล <laughs> เจอลานกว้างๆนี้เลยตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะไปอุทยานอีกประมาณ30กว่ากิโลอุทยานทับลาน เดี๋ยวค่อยเข้าไปเที่ยวอะไรว่างไป อีก 30-40 กิโลผมเลยไม่อยากไปแล้ว เหนื่อย เลยเห็นลานตรงนี้กว้างๆและมีที่จอดรถอยู่ เลยมาเดินดู นี่ดอกเบญจมาศจริงๆด้วยครับ แต่มันน่าจะหมดช่วงหรือว่า อะไรแล้วแต่ที่นี่เพิ่งฝนเพิ่งตกไปนะเนี่ย น้ำพื้นได้ไหมผมขับมาเหนื่อยแล้วอะร้อยกว่ากิโล อยู่วังน้ำเขียวผมเกียดวิ่ง ผมจอดนอนนี้เลย นี่แหละข้อดีของ พวกบ้าๆ <laughs> ไม่ไปตรงอื่นด้วยนะครับเพราะว่า ตรงนี้มันเป็นลานโล่งๆ กลางคืนหรืออะไรก็ตามผมมีไฟผมใช้งานอยู่ ผมมีน้ำอาบอยู่ผมมีข้าวที่ผมจะทานได้อยู่ เหมือนเดิมตั้งท้ายรถแล้วก็นั่งทานข้าว ดอกเบญจมาศมาอยู่ตรงโน้นนะผมเมื่อกี้ลงโคลนไปจะไปถ่ายหน่อยนึง สวยๆอยู่ครับสวยๆอยู่ ถึงไม่เยอะก็เถอะ ผมว่าถ้าดอกไม้สวยๆเด็กมาถ่ายรูป นั่งมันก็โออยู่นะแต่ด้วยความไม่ว่ามันไม่ได้ดูแลแล้วล่ะ นะตอนนี้ที่เห็นอยู่ นี่ดอกนี้ สวยงามอยู่ แล้วก็มีแอ่งน้ำดูให้สวยงามก็สวยงามนะท่านนะ ลานกว้างครับผมไม่ได้ไปนอนตามเข็มตอนแรกก็หาอยู่แต่ หลายๆอย่างผมขี้เกียจ นะรู้สึกว่าเดี๋ยวกินข้าวดีกว่า ประมาณนี้เลยจอดที่ เบญจมาศบานในม่านหมอกอ่ะ พรุ่งนี้อาจจะมีหมอกก็ได้นะเพราะว่าฝนตก ก่อนหน้าผมมา ชัวร์ น้ำยังไม่แห้งเลยฮะ ผมเลยนั่งกินข้าวนอนตรงนี้แล้วครับที่แบบผมมันไม่มีอะไรตายตัวแบบเป๊ะๆแต่ที่ตั้งใจมาจริงๆนะไม่ได้หาข้อมูล คือผมตั้งใจมา ผาเก็บตะวัน เอาแบบเป๊ะๆคือผาเก็บตะวัน แล้วผาเก็บตะวันเนี่ย ปิดทำการมา2 เดือนแล้วนะครับไม่ให้เข้า ตามปกติก็ตามที่เขาเขียนไว้เลยเข้าได้ ขอให้ออก1 ทุ่ม นะครับเข้าได้ปิดสุดท้ายคือ4 โมงเย็นนี่ปิดแล้วแต่ให้ออกได้1 ทุ่มถ้าเข้าไปชมนะฮะ4 โมงเย็น ปิดการเข้า แต่ให้ออกได้1 ทุ่มแต่4 โมงเย็นปิดแล้วเปิดก็เปิดปกติ แล้วก็โหลมพัดสบาย เข้าไปกางเต็นท์นอนได้ที่ผาเก็บตะวันถ้าก็เปิดทำการนะ แล้วก็จ่ายค่าธรรมเนียมการกางเต็นท์นอน อันนี้เข้ามาไม่ได้หาข้อมูลในเพจเขาปิดทำการมา2 เดือนแล้วครับ เดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่3เดือนหน้าน่าจะเปิดน่าจะนะเจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะตามเจ้านายว่าอะไรประมาณนั้นแหละฮะเขาจะเปิดให้ไหมเพราะมีปัญหาเรื่องน้ำติดแล้ง เดี๋ยวถ้าฝนมาเลยต่างๆก็โอเค เนี่ยผมออกไปจากผาเก็บตะวันประมาณสัก2 กิโลหรือ3 กิโลได้มั้ง เพราะว่าเขาไม่เปิดอ้อมไม่ไปละ <coughs> ตอนแรกตั้งใจว่าถ้า จะหาที่กางเต็นท์แต่ดูแล้ว จุดกางเต็นท์ ผมไม่ถูกใจ <laughs> พอไม่ถูกใจปุ๊บโอเคไม่ต่อนะนี่ฮะเดี๋ยวทานข้าว มันมี อุปกรณ์ที่ผมลงไว้ใน TikTok เพื่อเรียกการจัดจำหน่ายของเขาเนี่ย ผมใช้งานจริงผมก็บอกแบบรองเท้ามันดีผมก็บอกต่อคือมันดีนะฮะผมจะไม่โปรโมทของที่ผมไม่ใช้เลย ไม่โฆษณาเพราะว่าผมไม่รู้ว่า มันใช้ดีไม่ดี ตอนนี้ก็คือโฆษณาของที่ผมใช้จริงๆ โอเคเดี๋ยวขอถ่าย TikTok ลงสักหน่อยนะครับผม